นสังการินัง ตังธัมมังอภิปุจยา มันอิมินานสังการินัง ตังสังฆังอภิปุจยา มัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา ทุกขายเวทนายาสัมปยุตตาธรรมาดุขายเวทนายาสัมปยุตตาธรรมาอดุขมาสุขายเวทนายาสัมปยุตตาธรรมา เวปังกาธรรมาเวปังกาธรรมาธรรมาเนวาเวปังกานาเวปังกาธรรมาธรรมาโอปาดินโนปาดานิยาธรรมาอนุปาดินโนปาดานิยาธรรมาอนุปาดินานุปาดานิยาธรรมาสังเยเลสาสังเยเลสิกาธรรมาอาสังเยเลสาสังเย
กิเลสิกาธรรมาสังกิเลธาสังกิเลสิกาธรรมา สาเวทคาสาเวจาราธรรมาเวทกาเวจารามตาธรรมาเวทกาเว
จาราธรรมา
เป เนสหคตาธรรมาสุขาสหคตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมาดาสเนนะมะตปะธัมมะมวานยามะตปะธัมมะเนวดาสเนนะนะมวานยามะตปะธัมมาดาสเนนะมะตปะ มวานยามะตปะตุกะธัมมะเนวดา นานาภวนายามะตปะตุกะธัมมาหาชยกามิโนธัมมาอปัจจยกามิโนธัมมาเนวช โนนาปัจจยังกามิโนธัมมาเสขธรรมาเสขธรรมาเนวเสขนาเสขธรรมาปาริตาธรรมามาคตาธรรมาอปมนาธรรมาปาริตารมนาธรรมามา รมนาธรรมาอปมนารมนาธรรมา นัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมาเมชานานินาธัมมาสัมมาตานิตาธัมมานิยตาธัมมามาคารมณธัมมามาคาเหตุกาธัมมามาคติปฏิโนธัมมาอุปนา อนุปนาธัมมาบาดิโนธัมมา อาตินาธัมมานาคตาธัมมาปัญจุปนาธัมมาอาติตารมณธัมมานาคตารมณธัมมาปัญจุปนารมณธัมมา นาธัมมาปะ นหินิตาธัมมาอาชตารมณธัมมาเบหิตารมณธัมมาชานะ ารมณธัมมาสาดิดาสนะสัมปติคาธัมมาดิดาสนะสัมปติคาธัมมาดิดาสนะ มเหตุปัจจโย รมณปัจจโย ทิปติปัจจโย อานันตรปัจจโยสามานันตรปัจจโยสาชตัม อาญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยโอปนิสยปัจจโยโมตปัจจโยมาชชนะปัจจโย เสวนาปัจจโยกา ปัจจโยวิภาคปัจจโย อารมปัจจโยอินทริยปัจจโยชา ปัจจโยมาคปัจจโยสัมมยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโย อิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโย วิคต จโยนิชวัตสังการาอุปาทวยธรรมิโน วานิโรชันติเทสาอุปาสโมสุโข อนาสังการาอุปาทวยธรรมิโนปชิโนอนุโรชันติเตสาอุปาสโมสุโข จาวัตสังการาอุปาทวยธรรมิโนปชิโนอนุโรชันติเต ปัสโมสุโขสเปสตามรันติจามาริสุจามริสเรตาอหังมริสามินาติเมตสังสโย
ต่อไปกล่าวคำถวายทานนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังภันเต มาตกะภัตตานิจา อัฏฐปริขารานิ สะปริวรานิ สีลวันตัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต สีลวันโต อิมานิ มาตกะภัตตานิจา อัฏฐปริขารานิ สะปริวรานิ ปฏิคันหาตู อัมหากันเจวะ มาตาปิตุอาทินัง ยาตกานันจา ทีฆรัตตัง หิตายา สุขายา ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งมัตตกะภัต และอัฐบริขาร พร้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ ขอท่านผู้เจริญจงรับ ท่านรับแล้ว เพื่อให้เป็นประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดถึง
ยายนั่งก่อนปู่
ผู้ที่ละจากโลกนี้
ปู่ได้นั่งหลัง
ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า
ยายนั่งก่อน
มีชื่อว่า นางวิรัตผิวขำ
ลูกนั่งก่อนพอ
นายหนึ่งสุวรรณทาน
เอา
นางสวยผิวขำ นายแผนผิวขำ นางบัวบานผิวขำ นางหนูพับผิวขำ นายอินทรผิวขำ นางนันผิวขำ นายอุดมเสียงลำ นางเสริญเสียงลำ นายหัวหวาสุวรรณไตร นายด้วงเสียงลำ นางสุขเสียงลำ นางนาวเสียงลำ ถ้าหากว่า วิญญาณของบุคคลที่กล่าวนามมาแล้วนี้ สิงสถิตอยู่ณสถานถิ่นใด ท่านทราบแล้ว ด้วยญาณและวิถีใดๆ ขอจงมารับเอา ซึ่งส่วนบุญส่วนกุศล ที่บุตรธิดา และญาติพี่น้อง ได้ทำบุญอุทิศให้ในวันนี้ ถ้าหากว่า วิญญาณของท่านตกทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าหากได้สุขแล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ อิ่มบ่หลายคนแท้ 2471ในแผน มีหูจักวันเกิด เกิดวันที่เดือนที่ก็มีหูจัก แต่2471อย่างเดียว คนโบราณ14 คน กินข้าวในห้อยวงใหญ่นึงได้นี่ ได้ตะแคงข้างเฮาได้นี่ หอ14นี่ได้ตะแคงข้างเฮา เอามาเด้อมากินข้าวกินน้ำ อาหารการกินล้นเหลือ ตะเมวะอนังปานังภาชติ ผู้เขายอมได้รับข้าว ผู้เฮอน้ำนะยอมได้รับน้ำ อาสมิงโลเกปรันหิจะนะได้ข้าวได้น้ำทั้งภพนี้และภพหน้า นะโบราณเพิ่นว่าอย่างนั้นนะพระพุทธเจ้าว่าให้ข้าว น้ำด้วย จิตศรัทธา วิปัสสเนนะเจตสานะให้เมื่อขณะจิตใจผ่องใสให้ในขณะที่จิตใจ พึงใจในการให้ขณะที่จิตใจนะได้ศรัทธาเยนังระดันติศรัทธายะ นะให้ในขณะที่จิตเลื่อมใส นะใจผ่องแสแผ้วให้ในขณะที่ มีศรัทธาก็คืออยากจะให้ปรารถนาที่จะให้ นะการให้อันนังนะข้าวปานังน้ำ นะรวมกันก็คือภัตตาหาร แต่ภัตตาหารวันนี้นะก็เป็นภัตตาหารพิเศษขึ้นไปนะคือเป็นภัตตาหารสำหรับ นะผู้ตายนะมะตะกะแปลว่าผู้ตายนะภัตตะแปลว่าอาหาร อาหารสำหรับผู้ตายนะวางไว้ท่ามกลางพระสงฆ์นะพระเจ้าพระสงฆ์รับอนุโมทนาสาธุ แล้วนะด้วยอำนาจแห่งการบำเพ็ญสมณธรรมด้วยอำนาจแห่งการตั้งมั่นในศีลในสมาธิในปัญญานะก็เป็นผู้รับผู้รับก็นะมีคุณความดีจึงควรแก่การรับนะถ้าไม่มีคุณงามความดีก็ไม่ควรแก่การรับ นั่นนะผู้รับคือพระภิกษุสามเณรต้องประพฤติปฏิบัติตนให้ นะตั้งมั่นในวัดปฏิบัติของพระภิกษุสงฆ์ของสามเณร แล้วของผู้ ประพฤติปฏิบัติตนนะแล้วจึงควรรับปั้นข้าวกับแกงนะก็จากศรัทธาสาธุชนญาติโยมนะยิ่งเฉพาะเมื่อวางมัตตกะภัตอาหารสำหรับผู้ตายแล้วนะก็จะต้องมีพลานุภาพคุณงามความดีนะคือการประพฤติตนบำเพ็ญตนให้ดีให้งามนะแล้วก็เป็นนะผู้ส่งของให้ถึงจุดหมายปลายทางนะฉะนั้นเมื่อนะเรามาเอ่ยชื่อออกนามนะเหมือนกับส่งของส่งเคอรี่ นะส่งนะแฟลชนะไปนะถึงปลายทางถ้าปลายทางมีแต่ชื่อ นะผู้นี้ผู้นี้นะโดยที่เรา นะไม่มีเบอร์โทรนะก็แจ้งยากแหละ มันก็ส่งของมาในวัดเนี่ยนะก็จะต้องมีเบอร์โทรคนวัดเบอร์โทรพระในวัดนะว่านะเขาส่งของมานะได้รับหรือยังอย่างนี้เป็นต้น ก็ได้รับเร็วได้รับตรงนะนั่นการระบุชื่อออกนามนะญาติของเราท่านทั้งหลายนะมีคุณน้าวิรัตนะมีนะปู่ย่าตายายปู่ย่าตาทวดญาติพี่น้องลูกเต้าเหล่าหลานเหลน ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเอ่ยชื่อออกนามนะอันนี้ก็เป็น นะกิริยาที่ส่งด่วนส่งถึงส่งฉับไว ได้นะนี่เปรียบเทียบนะประมาประไมยนะว่านะผู้รับนะดีงามเจตนาการให้วิปัสสนเนนะเจตสา นะให้ในขณะใจนะผ่องใสใจผ่องแผ้วนะก็ได้รับอานิสงส์ให้ข้าวก็เป็นข้าวให้น้ำก็เป็นน้ำให้ผ้าก็เป็นผ้าให้อยู่เป็นอยู่ให้กินเป็นกิน ให้ความสุขก็เป็นความสุขให้ความกตัญญูกตเวทิตาก็ได้ความระลึกถึงกันและกันนะอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นก็ขออนุโมทนานะกับญาติพี่น้องนะที่ได้ทำบุญสุนทรทานการกุศล นะเอ่ยชื่อออกนาม นะคุณนะตาแผนคุณยายสวยนะเป็นต้นนะนี่เป็นต้นที่เรารู้จัก นอกจากนั้นก็เป็นญาติพี่น้องนะยิ่งขึ้นไปกว่านั้นก็เป็นปู่ย่าตาทวดนะทวดอินทวดนั่นก็ว่ากันไปนะนี่ก็ตามที่เรานะระลึกได้นะก็ขออำนวยอวยพรนะวันนี้คณะเจ้าภาพถวายภัตตาหารนะในนามของคุณนาวิรัตผิวขำในนามของนะคณะศิษย์กลุ่มบุญพระทรงธรรมนะคุณวสุนทรานภาพนารายนะขอน้อมถวาย ภัตตาหารเพื่ออุทิศส่วนกุศล นะของข้าพเจ้าทั้งหลายนี้แก่บุพการีผู้มีพระคุณญาติพี่น้องบิดามารดาสรรพสัตว์ใดๆใหญ่น้อยทั้งหลายเป็นต้นนะก็ขออนุโมทนานะให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีนะส่วนนี้เป็นความ นะตั้งใจในการสละจาคะทานนะเป็นความตั้งใจในความรัก ในฉันที่พี่น้องๆในความกรุณาในหมู่ญาติทั้งหลายนะเราผู้ให้ก็ได้ความสบายใจเราผู้ให้ก็ได้ความอิ่มใจนะเราผู้ให้ก็ได้ใจดีใจกว้างใจอิ่มใจชุ่มนะใจเปิดกว้างใจนะชุ่มฉ่ำนะด้วยการให้นะเพราะหวังการให้ของเราวันนี้ให้สำเร็จผลแก่ญาติญาติของเรานะอย่างนี้เป็นต้นแต่ผู้ให้คือท่านนั่นแหละนะก็ได้รับความโล่งโปร่งใจนะเพราะได้ทำบุญให้แล้วได้แจกข้าวแล้วได้แจกทานแล้วนะได้แจกอยู่แจกกินละนะพระเจ้าพระสงฆ์อนุโมทนายถาสัพพีพร้อมแล้ว นะเราก็รู้สึกโล่งโปร่งใจนะในการทำบุญรู้สึกสบายใจรู้สึกว่า นะเราได้ทำแล้วนะอย่างนี้นะแต่ถ้าให้เป็นบุญนะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือมารึกถึงว่าจริงละ ชีวิตของญาติญาติของเรา14ท่านมากกว่านั้นนะ อยู่ในอาการของนะผู้ไม่แน่นอนนะเราก็เหมือนกันแต่เราก็ไม่แน่นอนนะเพราะเราก็มีเกิดมีดับนะธุระอะไรนะที่เราจะถือนะทุกข์ถือสุขธุระอะไรเรื่องอะไรที่เราจะถือโลกถือสงสารนะเรื่องอะไรนะที่เราจะเมาอยู่เมากินเกินไปนะรู้จักทำบุญสุนทรทานการกุศลบ้างนะรู้จักบำเพ็ญบ้างรู้จักนวัดวาพระศาสนาบ้างนะรู้จักเมตตารู้จัก นะความสงบใจบ้างนะรู้จักไหว้พระสวดมนต์บ้างนะนี่เราก็ถือโอกาสนี้เตือนตนของตนเองว่าชีวิตเราไม่แน่ชีวิตเราไม่เที่ยงชีวิตเรานะก็เป็นประมาณนี้แล้วก็จะเป็นไปอย่างที่ญาติ ของเราท่านเป็นไปนะเราก่อนที่จะเป็นไปอย่างนั้น เราขอให้ได้ทำใจได้รักษาใจได้ปฏิบัติใจของเราให้ใจดีใจกว้างใจเมตตาใจกรุณานะใจเอื้อเฟื้อใจอาทรนะอยู่ในนะหมู่เครือญาตินะอยู่ในชุมชนสังคมอยู่กับวัดวาพระศาสนานะพระลูกพระหลานทั้งหลายนี่เป็นต้นนะก็นะกำลังของเราก็มีเราก็เอาดูท่านหน่อยนะเช้าเป็นยังไงเพลเป็นยังไง นะก็เล็กๆน้อยๆนะก็เสริมกันนะก็นะเกื้อกูลกันเอื้อเฟื้อกัน นะอย่างนี้นะพระภิกษุสามเณรนะก็มีขวัญมีกำลังใจ ในการประพฤติปฏิบัติตนนะศรัทธาสาธุชนญาติโยมก็มั่นใจ นะมั่นอกมั่นใจหนักแน่นแน่วแน่ที่จะบำรุงนะพระภิกษุสามเณรนะไม่นะมีข้อนะแม้ไม่มีเงื่อนไขนะว่านะเรานะอยู่ในท่ามกลางนะของการได้ยินคราวๆนะเรื่องพระเจ้าพระสงฆ์ไม่ใช่พระเจ้าพระสงฆ์ที่จริงเป็นนะผู้ปลอมผู้ปนมานะแล้วก็ทำให้เราคิดเรามีแง่มุมที่คิดว่านะพระพุทธศาสนานักบวชในศาสนานี้อิเละเคขละนะไม่น่าศรัทธาไม่น่าเลื่อมใสนะอย่างนั้นก็มีคนเขาถามมานะมีคนเขาถามมาว่า นะเมื่อข่าวคราวของพระเจ้าพระสงฆ์นะที่นะเป็นนักบวช ในตอนหลังก็อิเละเคขละนะแล้วไม่เป็นพระไม่เป็นสงฆ์เลย ทำยังไงก็ไม่ต้องทำยังไงนะเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราบาปของเขานรกของเขา นะไม่ใช่นรกของเรานะบาปของเขาเราอย่าไปแบ่งมานรกของเขาเราอย่าไปอยู่ด้วยนะหรือเราจะไปอยู่ด้วยนะก็เป็นเรื่องน่าคิดนั่นแหละนะยิ่งเฉพาะนะแนวทางของโอโลปูนี่ท่านห้ามเด็ดขาดเลยนะดีชั่วตัวใครตัวเขาไม่ใช่ตัวเรานะดีชั่วบุญบาปนะสุขทุกข์นะไม่มาเกลือกมากลั้วเราได้ถ้าเราไม่เอาใจไปใส่แล้วเราไม่เอา คำพูดไปใส่นะฉะนั้นในโลกนี้ดีไม่ทั่วชั่วไม่หมดคือธรรมชาติของคนเราทั้งหลายแม้แต่ตัวเราเราท่านก็ดีก็เป็นบางวัน ไม่ดีก็เป็นบางวันดีก็เลยไม่ทั่วถึงกันชั่วก็เลยไม่หมด ไปนะแล้วแต่โอกาสแต่ถ้ามีโอกาสชั่วก็ชั่วเป็นบาปก็บาปเป็นทุกข์ก็ทุกข์เป็น นะอย่างนั้นนะนั่นก็ตอบคำถามนะให้ญาติโยม นะเขาถามมาว่านะจะวางจิตวางใจยังไงนะไม่ต้องไปวางอะไรทั้งนั้นหรอกนะปล่อยวางแค่นั้นเอง นะไม่ต้องวางจิตวางใจปล่อยวางว่าไม่ใช่โกงการไม่ใช่ธุระไม่ใช่เรื่องอะไรของเรานะที่จะไปแสไปฟุ้งไปยุ่งไปยาก นะกับเรื่องนะของคนอื่นนะเรื่องของเราบ้านเราครัวเรือนเราให้มีความสุขฉ่ำยิ้มอิ่มกรุณาอาทรแก่กันและกันเรื่องของเราบุญกุศล นะคุณงามความดีเติมแต่งให้ดีให้งามนะเรื่องของเรานะดูแลวัดวาศาสนาสละจาคะนะ ปันเวลานะมาดูแลวัดมาดูแลอารามนะของพระเจ้าพระสงฆ์นั่นเห็นไหมเรื่องของเราเรายังทำไม่สมบูรณ์เลยยังไม่ทำไม่พร้อมเลยเราจะไปยุ่ง เรื่องคนอื่นทำไมอันนี้ก็ให้เตือนตนของตนเองนะโดยรวมก็ขออนุโมทนาวิปัสสเนนะเจตสาจิตใจ ใสผ่องแล้วนะเมื่อท่านให้ข้าวให้น้ำนะด้วยศรัทธาดะดันติศรัทธายะ นะบุญกุศลนี้ย่อมทำให้ท่านได้ข้าวได้น้ำนะก็แปลว่าได้ความผาสุกได้ความเป็นอยู่ในชีวิตนี้ในชีวิตหน้าในภพนี้ในภพหน้านะได้อย่างดีนะฉะนั้นเราทำอะไรเอาไว้นะปลูกพืชหว่านผลอะไรย่อมได้รับผลนั้นๆตามกำลังนะตามสามารถของตนเองนะย้ำว่าต้องมีสภาวะจิตใจที่ใส ผ่องสะอาดผ่องแผ้วแล้วควรให้ทานแล้วควรบำเพ็ญ ความดีงามนะถ้าใจเปลอะใจหมอง นะใจกังขาว่าเอ๊ะทำบุญแล้วจะได้อานิสงส์ไหมได้บุญไหมญาติของเรามากหลายได้อยู่ได้กินไหมนะอย่างผู้ข้าพูดนะที่เล่นที่จริงว่าโอ้เยอะป่านนี้นะอิ่มไหมนะพูดเพื่อให้เราได้คิดว่า นะการทำบุญสุนทรทานเนี่ย นะที่เราให้นี่น้อยแต่มาก นะน้อยแต่มากนะอย่าเข้าใจโอ้คงไม่อิ่มหรอกอันนี้พูดภาษาโลกคนนะแต่พูดภาษาโลกทิพย์โลกผู้อยู่ในโลกข้างหน้านะน้อยหนึ่งท่านก็แบ่งปันกัน เป็นผลอันมหาศาลข้อสำคัญนะขอให้ท่านให้ทานด้วย ใจ ผ่องใส นะให้ทานด้วยใจผ่องแผ้วให้ทานด้วยใจนะชุ่มเอิบอิ่มนะหวังต่อการให้ทาน นะเป็นที่ตั้งแล้วผลการให้ทานของท่าน นะจะดีงามที่สุดเลย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุหัง ขิปปะเมวะสมิชตุสเปปุเรนตุสังกปา ชันโดปนระโสยธามานิโชติระโส ยธา นิโย วิวาชา สามโลโค วินาศตุมาเตมวะ โยสุขีดิงายุโกมวะมิวานานาสิริสานิจังวุธามชายโนชาตารโธรรม ติอายุวันโนสุขัง ภา ลา ลัญจังโกดาขินาดินาสังฆมิสุปฏิทิตา ตาหิตายาสาธานาโสภกปติโสยติธรรมโมชยานิดาสิโต เปดานาโมชานังนาราราบารัญชาภิโคนามโนปดินัง อิมุญญาปัสสตานาปกันติภาวะตุสัพพมังการังราคโนสามเนวตา สาม นาเวนาสนาโสติปวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคโนสามเนวตา สาม นุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคโนสามเดวตา สาม อนุภาเวนัสดาโสติ อาวันตุเต ลูกสาว สาวสุขนั่นตื่นแท้มื้อนี้ ไปเปิดผ้าเบิ่งว่าแน่สี่ตีนแล้ว